ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ LINE ID 0864395510 ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2563 นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับผมโละล้างสต็อกนะครับผม จัดโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีนี้นะครับผมก็สินค้าวันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องเล็งนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับสมาชิกท่านเป็นกล้องยิงเร็วสั้นมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมน้ำหนักเบาสั้นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นกล้อง fix นะครับไม่สามารถซูมได้นะครับผม โอเคสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเป็นของ MARCH นะครับผมHD นะครับผมจะเป็นรุ่น H 3x28 IR นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะสมาชิกท่านจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้ปรับในนะครับผมปรับในนะครับ สังเกตนะครับการปรับการเซตนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นปรับในนะครับผมโอเคหมุนฝาออกสามารถปรับได้เลยนะครับสมาชิกท่าน โอเคบนล่างซ้ายขวานะครับปรับได้แล้วก็มีไฟนะครับไฟสลิงมี2สีสีเขียวและสีแดงสามารถปรับได้5ระดับไฟนะครับผมท่อจะเป็นท่อ30 มิลนะครับผมเป็นท่อใหญ่นะครับ30 มิลนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม สามารถปรับสายตาได้นะครับถ้ามีปัญหาด้านสายตาท่านสามารถปรับได้นะครับผมโอเคนะครับเลนเป็นเลน HD นะครับผมชัดใสมากนะครับผมโอเคจะให้ชมนะครับผม สังเกตนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเส้นเลนนะครับสมาชิกท่าน เลนใสมากนะครับสมาชิกท่านเลนใสนะครับย้ำว่าเลนใสมาก โอเค สำหรับเลนนะครับก็จะเป็นลักษณะดังภาพแบบนี้นะครับผมเส้นเลนนะครับ โอเคมองง่ายสบายตาแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของฝา กระดกนะครับผมเป็นแบบฝา pop-up spring นะครับผม รุ่นนี้นะครับ โอเคสวยงามครับสมาชิกท่านสวยงามนะครับผมโอเค ดีไซน์ได้สวยงามมาก โอเคแล้วก็ของแถมนะครับผมของแถมจะประกอบด้วยนะครับผม หนึ่งเลยนะครับผมหนึ่งจะมีนะครับผม ฝากระดกนะครับแล้วก็ในส่วนของ ขาจับจะเป็นขาจับขนาดราง 11 มิลนะครับสมาชิกท่านเป็นขาจับราง 11 มิลนะครับผม ทรงสูงนะครับท่อ 30 มิลนะครับผม โอเคหนึ่งคู่นะครับแถมให้ฟรีนะครับผม ผ้าเช็ดเลน1ผืนนะครับผมแล้วก็ประแจ1ตัวนะครับใช้หมุน ในส่วนของขาจับนะครับผม สวยงามสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเค ในส่วนของราคานะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ราคาปกตินะครับหน้าเพจผมจะขายอยู่ที่ 1,590 นะครับผมแต่วันนี้มีอยู่ 3 ตัวก็จะปล่อยในราคาที่ว่า ราคาถูกๆนะครับผมที่สมาชิก ก็เป็นแทนคำขอบคุณนะครับผมสมาชิกที่กดติดตามช่องวาดับเพลิงนะครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญก่อนสิ้นปีนี้นะครับผมโอเคสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม 3x28 IR นะครับผมกล้อง March นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเลนส์ HD นะครับท่อ 30 มิลนะครับผมจาก 1,590 นะครับวันนี้เอาไปเลย 1,290 บาทรวมส่งฟรีสินค้ามีอยู่ 3 ตัวนะครับผมจาก 1,590 วันนี้เอาไปเลย 1,290 บาทรวมส่งฟรีนะครับผม 1,290 บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเติมนะครับสมาชิกท่านสินค้ามีรับประกันนะครับ ไฟไม่ติดเส้นเล็งปรับไม่ไปบนล่างซ้ายขวาสินค้า หากมีปัญหานะครับผมหากมีปัญหา จะ คืนเงินเต็มจำนวนนะครับการรับประกันสินค้านะครับผม โอเคหากท่านใดต้องการเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ทางร้านเราถ้ามีสินค้าเปลี่ยนเรายินดีเปลี่ยนให้หากไม่มีสินค้าเราคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมโอเคการรับประกันนะครับซื้อไปรับประกันคุณภาพนะครับผมย้ำเป็นสินค้ามือหนึ่งของใหม่แกะกล่องจาก 1,590 วันนี้ไม่ขายขายเพียง 1,290 บาทรวมส่งฟรีโอเคสนใจสินค้าแอดมาที่ LINE ID 0864395510 ครับผมแอดมาสอบถามกันได้นะครับผมจากโปรโมชั่นนะครับผม 1,500 วันนี้ขายเพียง 1,290 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมโอเคนะครับผม รีบๆกันได้เลยนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับผมสมาชิกท่านสินค้ามีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับผมย้ำ3ตัวเท่านั้นนะครับสมาชิกท่านโอเควันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ